ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ สามสิบเจ็ด หัวใจฉันปวดร้าวไปกับเจ้าชายเฉียวเจ้าเส หรือบางทีเธออาจไม่ได้รักเขาเลยเธอถึงไม่ใยดีในสิ่งที่เขาทำ เซียวจิงยิ้มหยันขณะกล่าวว่า ผู้หญิงนี่โหดร้ายจริงๆ ถังซีไม่รู้จะพูดอย่างไรดีเมื่อคิดย้อนกลับไปเธอนึกไม่ออกเลยว่าเขาพยายามขอคืนดีกับเธอเมื่อไรไม่ต้องพูดถึงว่าเธอรู้เรื่องที่เขามาหาเธอหลังจากนั้นและต้องการมาสารภาพรักกับเธอ เธอไม่เคยพบเจอเขาเลยด้วยซ้ำแม้จะไม่อยากได้ยินข่าวเขาแต่ถ้าเขามาหาเธอที่ Empire Group เธอคงรู้เรื่องนี้แล้ว ถังซีพยายามสงบจิตใจถามว่า แล้วเขาตามหาผู้หญิงคนนั้นอีกไหมคะ ถึงตอนนี้บริกรก็เข้ามาเสิร์ฟอาหารพอดีในขณะทานอาหารเซียวจิ่งเล่าต่อว่า ตามสิหลังจากกอบกู้เฉียวกรุ๊ปกลับคืนมาได้เขาก็พบว่าสภาพร่างกายเขาไม่ได้ทรุดโทรมลงเมื่อกลับไปตรวจร่างกายอีกครั้งที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเซลล์มะเร็งในร่างกายเขาตายหมดแล้วหลังจากนั้นเขาก็เข้าตรวจสุขภาพอย่างละเอียด พบว่าที่เซลล์มะเร็งปรากฏในร่างกายครั้งนั้นเป็นเพราะมีคนวางยาพิษในอาหารและตอนนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเซลล์มะเร็งจึงหายไปจากร่างกายเขา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นเพื่อบอกความจริงกับเธอและบอกว่าเขาอยากขอคืนดี แต่เธอให้คนคนหนึ่งมาบอกเขาว่าเธอไม่ต้องการพบเขาอีกต่อไปและเตือนให้เขาหยุดรังควานเธอ ด้วยความเป็นคนหยิ่งทะนงการละทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อไปอ้อนวอนขอร้องให้เธอคืนดีกับเขาเป็นสิ่งที่มากที่สุดแล้วที่เขาทำได้ แน่นอนว่าเขาไม่ไปรบกวนเธออีกเลยนั่นคือเหตุผลที่ว่าถึงแม้จะเสียใจที่ผู้หญิงคนนั้นโหดร้ายกับเขาเหลือเกินเขาก็ไม่ไปหาเธออีก แต่เขายังคงติดตามข่าวคราวเธออย่างใกล้ชิดตอนที่เขาได้ยินว่าเธอร่วมอยู่ในอุบัติเหตุเครื่องบินตกเขาก็วางมือชั่วคราวจากธุรกิจไปค้นหาผู้หญิงคนนั้นถึงขนาดทอดทิ้งแม่ที่อยู่ในสถานพยาบาล ทั้งซีรู้สึกปวดร้าวหัวใจเธอไม่เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเขาเลยไม่มีใครบอกเธอเลยว่าเขามาหาเธอที่ Empire Group ตอนนี้จริงๆแล้วเธออยากไปถามเฉียวเหลียงในเรื่องนี้หรือไม่ก็กลับไปที่ Empire Group เพื่อสืบหาว่าใครกันที่ใช้กลอุบายกับเธอและเขาทำให้ทั้งสองเข้าใจผิดกันอย่างแรง อย่างไรก็ตามเธอทำไม่ได้เพราะตอนนี้เธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่มีอิทธิพลเหนือใครและไม่สามารถดึงความรู้สึกใดๆของเฉียวเหลียงได้เลย ถ้าเป็นอย่างนั้นเฉียวเหลียงก็ดูค่อนข้างน่าสงสารนะคะ ถังซีไม่รู้สึกหิวอีกต่อไปเธอจึงจิบแค่ซุป แต่ก็เป็นไปได้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่รู้เลยว่าเฉียวเหลียงไปหาเธอ เป็นไปไม่ได้ เฉียวเหลียงถูกไล่ที่หน้าประตูบ้านเธอ เธอจะไม่รู้ได้ยังไง เซียวจิงกล่าวอย่างขุ่นเคือง พี่หวังว่าเฉียวเหลียงจะหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอสิ่งที่เฉียวเหลียงทำเพื่อเธอมันไม่คุ้มค่าเลย ถังซีรู้สึกผิดเล็กน้อยพี่คะพี่รู้ไหมว่าพี่กำลังด่าใส่หน้าฉันก็ฉันไม่รู้จริงๆนี่ เขาถูกขับไล่ที่หน้าประตูบ้านเธอจริงหรือ เธอไม่รู้อะไรเลยจริงๆในเรื่องนี้เข้าใจไหม ด้วยความรู้สึกผิดถังซีรู้สึกแย่จริงๆแย่มากจริงๆเธอปรารถนาจะลุกขึ้นบอกเซียวจิงเดี๋ยวนี้อธิบายให้เขาฟังว่าไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันไม่รู้อะไรเลยในเรื่องนี้ แต่เธอทำไม่ได้ ถังซีพยายามระงับความรู้สึกและถอนหายใจ เฉียวเหลียงกำลังจะไปตามหาเธอพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ เซียวจิงพยักหน้าแต่หลังจากนั้นก็หยุดชะงักกระทันหันก่อนจะมองหน้าถังซีอย่างไม่ไว้วางใจถามเสียงเข้ม เซียวโหรทำไมเธอถึงสนใจเรื่องเฉียวเหลียงมากนักพี่จะบอกให้นะอย่าได้เข้าใกล้เขา พี่ขอเตือนไว้ก่อนเท่าที่พี่รู้จักเขาถึงผู้หญิงคนนั้นจะตายไปแล้วในมหาสมุทรแปซิฟิกถึงเขาจะเห็นศพเธอด้วยตาของเขาเองเขาก็จะไม่มีวันรักใครอื่นเธอเข้าใจไหม ถังซีชะงักย่นจมูกเล็กน้อยถามว่า เขารักเธอมากขนาดนั้นจริงเหรอคะ แต่ทำไมเธอถึงไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน เซียวจิงลังเลเมื่อเห็นดวงตาเธอเริ่มแดงเรื่อแต่เขาตัดสินใจว่าต้องห้ามไม่ให้เธอทำอะไรโง่ๆใช่เขารักเธอมากไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะทำร้ายเขามากมายแค่ไหนเขาก็ยังรักเธอมาก ถังซีพยักหน้า ฉันรู้แล้วค่ะฉันแค่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฉียวเหลียงเป็นคนรักเดียวใจเดียว เซียวสายยิ้มเอื้อมมือไปใช้ตะเกียบคีบอาหารมาใส่ในถ้วยของถังซี ผู้ชายยิ่งไร้หัวใจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรักได้มากเท่านั้นแต่เขาจะมอบความรักทั้งหมดให้กับคนแค่คนเดียว และจะไม่มองใครที่ไหนอีกเลย ดังนั้นความรักของคนแบบนี้จะทำร้ายผู้อื่นเซียวโรเฉียวเหลียงน่าเป็นมนุษย์ที่เลอะเล่อแต่เขาจะทำร้ายเธออย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเจ็บเลยนะพวกเราไม่อยากเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเธอรู้ไหม ถังซีจ้องมองเขาอย่างงุนงงแล้วทันใดนั้นเธอก็คิดออกว่าพี่ๆเข้าใจผิดพวกเขาต้องคิดว่าเซียวโรหลงเสน่ห์เฉียวเหลียงแน่ๆเลย เมื่อเห็นเธอนิ่งอึ้งไม่ตอบสนองไปชั่วครู่เซียวจิ่งก็กล่าวว่า พี่รู้ว่าสำหรับเธอเฉียวเหลียงแทบจะเหมือนเทพบุตรและเธอก็อาจเก็บเขาไว้เป็นเจ้าชายในฝันของเธอแล้วด้วยซ้ำแต่เซียวโรพี่จะบอกให้นะถ้าเธอหลงรักเฉียวเหลียงเธอจะต้องเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเธอห้ามตกหลุมรักเขาเข้าใจไหม ถังซีหัวเราะออกมาทันทีแล้วบอกว่า พี่สาพี่จิ่งพวกพี่กำลังเข้าใจฉันผิด ฉันแค่รู้สึกประทับใจในตัวเฉียวเหลียงฉันจะไม่ตกหลุมรักคนที่ฉันเจอเป็นครั้งแรกหรอกค่ะ เธอกำมือแน่นรู้ว่าเธอจะไม่เจ็บปวดเพราะเฉียวเหลียงจะไม่มีวันทำร้ายเธอจากคำพูดของพี่ๆเธอรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่เฉียวเหลียงจะทำร้ายเธอเพราะเขาทนไม่ได้ที่จะเห็นเธอเจ็บ เซียวจิงรู้สึกโล่งอกทันทีและบอกว่า อ๋อเหรอถ้างั้นทำไมเธอถึงต้องทำท่าเคลิบเคลิ้มตอนฟังเรื่องราวของเขาด้วยล่ะพี่เกือบหัวใจวายแน่ ทั้งซีหัวเราะเบาๆวางตะเกียบลง พี่สาพี่จิงขอบคุณทั้งสองคนนะคะสำหรับวันนี้ฉันต้องกลับไปเรียนแล้วล่ะฉันไม่ได้เข้าเรียนเลยตลอดภาคเช้าฉันกลัวว่าฉันจะแพ้พนันพี่สานะ แพ้เหรอจริงสิ เซียวสาคำรามอย่างล้อเลียนพูดติดตลกว่า นี่แค่วันแรกก็ดูเหมือนเธอจะแพ้ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทแล้วล่ะ ถังซีทำหน้าบึ้งใส่เซียวสา นี่เป็นแค่อุบัติเหตุค่ะใครจะคาดคิดล่ะคะว่าครูจะอิจฉาความสวยของฉันและพยายามใส่ร้ายฉัน แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะคะที่ช่วยฉันวันนี้ ทันใดนั้นเซียวจิ่งก็ขัดจังหวะถังซีโดยถามว่า เซียวโหรทำไมเธอถึงนึกถึงพี่สากับพี่และโทรขอให้มาช่วย ตามที่เขารู้สำหรับเด็กๆอย่างเซียวโหรเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้มักพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองโดยไม่ยอมบอกครอบครัว และจะไม่บอกใครแม้แต่เมื่อถูกครูดุเขารู้ดีว่าน้องสาวเขาไม่ใช่คนยอมแพ้อะไรง่ายๆเขาจึงไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงทำแบบที่เธอทำในวันนี้ ทั้งซียิ้มแล้วบอกว่า ก็ในเมื่อฉันมีคนคอยปกป้องดูแลอยู่เบื้องหลังทำไมฉันถึงจะไม่หันไปหาพวกเขาล่ะคะ สิ่งที่เธอรู้ดีที่สุดตั้งแต่วัยเด็กคือพลังอำนาจนั้นมีไว้ใช้ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ